ชิปูชิปูชิ
สวัสดีครับน้องคินทำอะไร
วาดรูป
ฮะ
วาดรูป
วาดรูป
อืม ก็จะไปแข่งวาดรูป
หรอไปแข่งวันที่เท่าไหร่ลูก
อืม อีกสิบเก้าวันถึงฉันจะได้ไปแข่ง
อีกสิบเก้าวันก็แสดงว่าเดือนหน้าเหรอ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมน้องพาคินได้ไปแข่งอะลูก
ต้องคิดว่าลูกสวย
หรอ ไม่ค่อยหลงตัวเองเลยเนาะ มันสวยแล้วเหรอลูก
อืม พี่ก็ว่าแต่แค่นี้แหละ
หรอ
แต่อันที่ คินไม่ได้ ยังไม่ได้ไปซ้อมบ้านลูกคินว่าสวยกว่านี้แต่คุณครูให้ทำอย่างเนี้ยดูคุณครูระบายเข้มกว่ากิน
ไหน
นี่
อ๋อสวยอยู่ก็ทำก็ต้องทำเหมือน
คุณครู
ตัวอย่างอะลูก
คุณครูใช้สีเทียน
ไม่ใช่หรอกก็สีคอลีนนี่แหละสีแบบนี้แหละ
ตุ๊ดตุ๊ดแต่ ของคุณครู มันเหมือนรอยดำ มันเล็กๆอ่ะแต่ของชิมันใหญ่ๆอ่ะ แปลว่าคุณครูใช้ปากกา
ไม่ไม่ไม่คุณครู มือเข้มกว่าไงมือมือหนักกว่าน้องคิงก็ต้องทำให้เหมือนคุณครูทำเข้มเข้มเหมือนคุณครูเหมือนที่แม่บอกอ่ะ อย่าไปกวนอย่ากวนกันมาทำรีบทำ ทาสีให้มันไปทางเดียวกันนะถ้าไม่ไปทางเดียวกันทำยังไงมันก็ไม่สวยนะพาคิน เข้าใจไหม
เดี๋ยวจังดูเดี๋ยวจังเลยต้องบัดท้องฟ้าอีก
เร็วรีบทำไม่เหนื่อยหรอก
เนี่ยสีมันแตกต่างกัน นะ อันนี้มันสีส้มอันนี้มันสีเหลือง
อืมก็ถูกแล้วแหละตัวเองมันวาดรูปไม่เข้มเองทาไม่เป็นอ่ะยังทาสีไม่เป็นเลย
ก็ชินดาสีไม่เป็นจริงจริงหรอ โอ้ยแม่
โอ้ยแม่
แม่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 
เออช่างมันเถอะ
โอเค
แม่ถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โจ个
รีบทำมันจะไม่เสร็จ
本我想关你当一波，身上屁股，我是มัง ไอ้จิมใจในตะกี้ใจ เชื่อ แม่แม่แม่ถ้าเรากินไอติมแล้วได้ลูกดาวจะได้ไอกินกินไอติมอีก ได้กิน ได้กินไอติมอีกหนึ่งแท่งฟรีๆเหรอ
ว่ามันไม่มีหรอก
มีคืออยู่ ซัมไพเกอร์ สีชมพู ระบาย
จะเสร็จไหมวันนี้ถ้าช้าขนาดเนี้ย
โอ้ย
มันจะทำทันเวลาไหมเขากำหนดเวลานะไปแข่งอะ ไม่ใช่ว่าวาดตามใจชอบ
สองนาที สองชั่วโมง ใช่ไหม
ใช่ถ้าหมดเวลานะคือหมดเลยนะไม่เสร็จก็คือไม่เสร็จนะ
ไม่ต้องระบายสี ชัมไพเกอร์ ว้า อืมเนี่ยดูดูดู ปุ้งปุ้ง ชัมไพเกอร์ ไอ เอส ไอ เอานี่ดูนะถ้า มาสวย ไม่เป็นไรที่
เร็วมันจะเสร็จไหมพาคินน้ำก็ยังไม่ได้อาบเลย
โอ้ โอ้ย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  ไม่ก็ไปขายเคป ช่างไปกัน สีส้มสีส้มอันนี้กี่นาทีแล้วแม่
จะห้านาทีน่ะ
หนึ่งชั่วโมงก็เหรอ ใช่ไหม หนึ่งชั่วโมงแล้วห้านาทีแล้วก็ แล้วก็เท่าไหร่อะแม่ ห้านาทีแล้วกี่ แล้วก็หกนาทีเหรอ
ใช่
แล้วก็เจ็ดนาทีแปดนาทีเก้านาทีแล้วก็ หนึ่งชั่วโมง ใช่ไหม
ก็ไล่ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ใช่ไหม ไม่ไปเรื่อยๆ
หกสิบนาทีก็หนึ่งชั่วโมง
อ๋อ มาทำไมเนี่ย
เร็วรีบทำ
ย่ามพากันเอ้ยอย่ามายุ่งดิสีเหลือง